พลังและอิทธิพลมหาศาลของจิตใต้สำนึก subconscious mind จิตใต้สำนึกมีพลังและอิทธิพลมหาศาลต่อพฤติกรรม ความคิด อารมณ์ และการตัดสินใจของเรา เพราะจิตใต้สำนึกทำงานตลอดเวลา แม้ในขณะที่เรานอนหลับ และต่อไปนี้คือพลังของจิตใต้สำนึกของคุณ หนึ่ง จิตใต้สำนึกจะควบคุมพฤติกรรมโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมต่างๆ เช่นการเดิน การขับรถ หรือการพิมพ์แป้นพิมพ์โดยไม่ต้องคิด ความเคยชินและนิสัยเกิดจากการบันทึกของจิตใต้สำนึกนั่นเอง สอง จิตใต้สำนึกมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึก ทั้งความกลัว ความกังวล หรือความมั่นใจ มักเกิดจากข้อมูลที่สะสมไว้ในจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะทำงานกับประสบการณ์ในอดีต ซึ่งสามารถกระตุ้นอารมณ์ของเราได้โดยที่เราไม่รู้ตัว สาม จิตใต้สำนึกกำหนดความเชื่อและมุมมองชีวิต บางครั้ง เราอาจมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง เช่น ฉันคงทำไม่ได้ หรือในบางครั้งเราก็เชื่อว่าเราเก่ง ทั้งสองสิ่งนี้มักจะมาจากจิตใต้สำนึก และหากเราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าตัวเองประสบความสำเร็จ เราก็มักจะลงมือทำสิ่งนั้นให้เป็นจริงขึ้นมาจนได้ สี่ พลังของจิตใต้สำนึกส่งผลต่อสุขภาพร่างกาย ความเครียดและอารมณ์ด้านลบสามารถส่งผลให้เกิดโรคทางกายได้ ในทางตรงข้าม การฝึกจิตใต้สำนึกให้สงบ เช่นการทำสมาธิ หรือการใช้คำยืนยันเชิงบวก affirmations สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ห้า จิตใต้สำนึกเป็นแหล่งความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ดังเช่นศิลปินและนักประดิษฐ์หลายคน ใช้พลังของจิตใต้สำนึกในการสร้างสรรค์ผลงานอันล้ำค่า และจิตใต้สำนึกจะทำให้ความคิดใหม่ๆผุดขึ้นมาโดยเราไม่คาดคิด เช่นขณะอาบน้ำหรือแม้กระทั่งในยามที่เรานอนหลับ จิตใต้สำนึกมีพลังแข็งแกร่งมากกว่าจิตสำนึกหลายเท่า เพราะมันทำงานตลอดเวลาและกำหนดพฤติกรรมความเชื่อและชีวิตของเรา หากเราสามารถควบคุมหรือโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้เป็นบวก เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้